บทที่ 27 วันแรกในกนกนคร วันแรกที่ข้าพเจ้าเหยียบย่างเข้าไปในบริษัทกนกนครของคุณกนกรัฐในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการ ข้าพเจ้าต้องพบกับสายตาอันแสดงความไม่เป็นมิตรของบุคคลอย่างน้อยสองคน เป็นหญิงหนึ่งและชายหนึ่ง นอกนั้นดูเฉยๆไม่แสดงอาการยินดียินร้ายแต่ประการใดต่อความดีนัก หากข้าพเจ้าดีคงนับถือ หากไม่ดีคงเกลียดชัง และเข้าพวกกับสองคนที่มีสายตาไม่เป็นมิตรกับข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้แปลกใจเลย เพราะคาดหมายไว้แล้วว่า เรื่องทำนองนี้จะต้องเกิดขึ้นบ้าง เพราะข้าพเจ้าเป็นคนใหม่และเข้าไปในฐานะเป็นผู้ใหญ่เลย ไม่ได้ไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับ ข้าพเจ้าแน่ใจว่า ข้าพเจ้าจะต้องต่อสู้กับเหตุการณ์บางอย่างอีก ซึ่งผลสุดท้ายจะดีหรือร้ายก็แล้วแต่ไหวพริบและภูมิธรรมในใจของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าเคยประสบเหตุการณ์ทำนองนี้มาบ้างแล้ว สมัยเมื่อข้าพเจ้าเป็นครูผู้ปกครองนักเรียนอยู่ในโรงเรียนพนิชการแห่งหนึ่งในพระนคร แต่ทุกอย่างก็เรียบร้อยลงได้ ด้วยการใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นทางดำเนิน ข้าพเจ้าได้เคยชนะบุคคลร้ายมามากแล้ว ด้วยการเอาความดีเข้าต่อสู้ ไม่ว่าไปอยู่แห่งใดทำงานที่ไหน จะต้องมีบุคคลอย่างนี้และเหตุการณ์ทำนองนี้อยู่ทุกแห่งไป ถ้าทนไม่ได้ก็จะพ่ายแพ้ ถ้าทนได้และทนอย่างมีหลักการ มีเหตุผล มีความซื่อตรง ยุติธรรม ก็จะชนะทุกแห่งไป เหมือนกับพระจริยาของพระพุทธเจ้านั้น เป็นทางดำเนินชีวิตอันประเสริฐยิ่ง บริษัทกนกนครของคุณกนกรัฐ เป็นบริษัทใหญ่จริงแห่งหนึ่ง มีคนทำงานอยู่ในบริษัทประมาณ150 คน ห้องทำงานของข้าพเจ้าเป็นห้อง air condition อยู่ติดกับห้องของคุณกนกรัฐ เปิดจากห้องคุณกนกรัฐออกมาได้ โต๊ะทำงานและเก้าอี้สวยงามทันสมัย เครื่องประดับห้องทุกอย่างล้วนราคาแพงทั้งสิ้น ข้าพเจ้าไม่เคยนึกว่า ข้าพเจ้าจะได้ทำงานในห้องอันสวยงามทันสมัยและเย็นสบายอย่างนี้มาก่อนเลย ข้าพเจ้าได้รับการต้อนรับจากคุณกนกรัตน์อย่างดียิ่ง เธอทำตัวเสมือนว่า ได้เคยรู้จักชอบพอกับข้าพเจ้ามาเป็นเวลานานปี ข้อนี้ทำให้เป็นที่ยำเกรงของคนในบริษัทอยู่บ้างตั้งแต่เริ่มต้น 10.00 น.วันนั้น คุณกนกรัตน์เรียกประชุมคนในบริษัททั้งหมด แนะนำให้รู้จักข้าพเจ้าในฐานะเป็นผู้ช่วยของเธอ และมอบอำนาจการปกครองคนในบริษัทให้อยู่ในความรับผิดชอบของข้าพเจ้า ต่อจากนั้น เธอได้แนะนำบุคคลชั้นหัวหน้าบางคนให้ข้าพเจ้ารู้จัก และเธอกล่าวสรุปเป็นวาระสุดท้าย ซึ่งข้าพเจ้าต้องจดจำและถือเป็นการปฏิบัติตลอดเวลา ที่อยู่ในบริษัทกนกนคร คือเธอกล่าวว่า ดิฉันเชื่อว่า ภายใต้การปกครองโดยธรรมของคุณเปรมผู้ช่วยผู้จัดการคนนี้ ท่านทั้งหลายจะได้รับความยุติธรรมและร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน และดิฉันขอบอกไว้ในที่นี้ว่า คำวินิจฉัยของคุณเปรมเป็นคำวินิจฉัยที่ถูกต้องเสมอ ซึ่งทุกคนจะต้องรับฟังและปฏิบัติตาม ข้าพเจ้าอดชมความฉลาดเฉียบแหลมของคุณกนกรัตน์มิได้ อย่างนี้เล่า แม้เป็นหญิง จึงสามารถปกครองคนเป็นจำนวนไม่น้อยมาได้ และนำบริษัทไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้เรื่อยมา คำสรุปของเธอ เป็นการผูกมัดให้ข้าพเจ้าต้องดำรงอยู่ในความยุติธรรม และให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่คนในบริษัททุกคนทั่วหน้ากัน ในเวลาเดียวกัน ก็ผูกมัดคนในบริษัทให้ยำเกรงเชื่อฟังคำพูดของข้าพเจ้า จะถือว่า มีเธออยู่อีกคนหนึ่งสำหรับอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้ เพราะเธอถือว่า คำวินิจฉัยของข้าพเจ้าเป็นคำที่ถูกต้องเสมอ เหมือนกับคำพูดของเธอเอง แต่เหตุการณ์ที่คุณกนกรัตน์ไม่ได้คาดฝันก็เกิดขึ้นคือ พอเธอพูดจบ ก็มีเสียงกระแอมอย่างแรง ฟังก็รู้ว่าเป็นเสียงกระแอมอย่างเยาะเย้ย และมีอีกเสียงหนึ่งหัวเราะอย่างหยามหยานตามมาด้วย มีหลายคนตกใจ แต่คุณกนกรัตน์หน้าแดงหูแดงด้วยความโกรธ เพราะเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ตั้งแต่เธอบริหารงานมา เธอบอกเลิกประชุมให้ทุกคนออกไปได้ แต่ให้คนสองคนนั้นอยู่ก่อน เป็นเด็กหนุ่มอายุเพียง 21-22 ทั้งสองคน เธอสองคนทำหน้าเกลียดมาก คุณกนกรัตน์พูดเมื่ออยู่กันเพียง4 คน รวมข้าพเจ้าด้วย ผมไม่ได้ทำอะไรเด็กหนุ่มสองคนปฏิเสธ เธอกระแอมและหัวเราะเยาะฉัน ผมไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้น ผมกระแอมอย่างธรรมดาอย่างที่เคย คนหนึ่งพูด และผมก็หัวเราะอย่างธรรมดา ผมหัวเราะชอบใจคำพูดของผู้จัดการต่างหาก อีกคนหนึ่งพูดบ้าง เธอดูถูกฉันเกินไปณรงค์ และนี่สมควรก็เหมือนกัน เธอคิดว่าฉันฟังไม่รู้ดูไม่ออกหรือ ว่าอย่างไหนชอบใจอย่างไหนเยาะ เธอทำให้ฉันเสียการปกครองหมด ฉันเคยเห็นแต่ความสุภาพเรียบร้อยของเธอ ฉันไม่เคยนึกเลยว่า เธอทั้งสองจะทำอย่างนี้ได้ เมื่อเธอดูหมิ่นฉันได้ ต่อไปคนอื่นๆก็จะดูหมิ่นฉันด้วย และนานวันไปก็จะเพิ่มพูนมากขึ้น ฉันจะปกครองคนได้อย่างไร แต่ต่อไปนี้ผู้จัดการไม่ต้องปกครองแล้วนี่ครับ ได้ผู้ช่วยผู้จัดการมาปกครองแทนแล้ว ณรงค์พูดชายตามาทางข้าพเจ้าหน่อยหนึ่งพอเป็นใน ว่าตั้งใจพูดกระแทกข้าพเจ้าด้วย แต่ข้าพเจ้าทำเฉย เหมือนไม่รู้ความหมายที่เขาต้องการ ร้ายมากณรงค์คุณกนกรัตน์พูด เพิ่มเสียงเกรี้ยวกราดมากขึ้น ฉันไม่ต้องการให้เธอทั้งสองทำงานในบริษัทของฉันอีกต่อไป เธอทั้งสองคนไม่ต้องมาทำงานตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป และเธอไปเบิกเงินสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนที่ฉันเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วคุณกนกรัตน์ทำท่าเดินออกจากห้องประชุม ขออนุญาตครับ ข้าพเจ้าพูดเป็นคำแรก ติดมาจากที่เคยเป็นทหาร คุณเปรมมีอะไรจะพูด เสียงเธออ่อนลงอย่างธรรมดา และนั่งลงในที่เดิม ถ้าผู้จัดการอนุญาต ผมใคร่ขอสอบถามอะไรบางอย่าง ณรงค์และสมควร ผมขอเวลาเพียง30 นาทีเท่านั้น เอาสิลองก็ได้ แล้วอย่าลืมบอกให้ดิฉันทราบด้วย แน่นอนครับ ข้าพเจ้ารับ คุณกนกรัตน์ออกจากห้องประชุมไป ข้าพเจ้าพูดกับณรงค์และสมควรว่าเชิญที่ห้องผมก่อน เมื่อเห็นสองคนทำท่างง ข้าพเจ้าจึงพูดต่อไปว่า ห้องผู้ช่วยผู้จัดการ ผมมีเรื่องจะพูดด้วยเพียงเล็กน้อย ทั้งสองคนตามข้าพเจ้าไป เมื่อออกจากห้องประชุมเดินผ่านที่ทำงาน เห็นพนักงานบ้างนั่งบ้างยืน จับกลุ่มซุบซิบคุยกันอยู่หลายกลุ่ม ที่ทำงานโดยไม่สนใจอะไรก็มีอยู่บ้าง เมื่อข้าพเจ้าผ่านมาเสียงซุบซิบก็เงียบลง ต่างก็จ้องมาทางข้าพเจ้าและบุรุษสองคน ซึ่งเดินตามหลังข้าพเจ้ามาเป็นจุดเดียวกัน คงจะซุบซิบกันเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องประชุมนั่นเอง ข้าพเจ้าทั้งสองคนขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองของอาคาร ซึ่งเป็นห้องสำหรับข้าพเจ้า เชิญนั่งข้าพเจ้าพูด เมื่อข้าพเจ้านั่งประจำโต๊ะแล้ว และทั้งสองคนยังยืนอยู่ ทั้งสองคนทำอาการงงอีก ข้าพเจ้าก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าเขางงอะไร ในเมื่อข้าพเจ้าใช้คำพูดภาษาไทยธรรมดาทั้งสิ้น ข้าพเจ้าเคาะประตูขออนุญาตคุณกนกรัตน์ เมื่อเธออนุญาตแล้วข้าพเจ้าจึงเข้าไป เธอกำลังจ้องมองมายังข้าพเจ้า มีอะไรคะ ผมคิดว่าจะเป็นฤกษ์ไม่ดีสำหรับผมที่พอเข้ามาวันแรกก็มีคนถูกไล่ออกจากงาน ข้าพเจ้าพูดอย่างนอบน้อม แล้วไงเธอถาม หากผมพูดกับเขาเรียบร้อยแล้วได้ความว่า เขาเข้าใจผิดไป หรือกระทำลงไปได้รู้เท่าไม่ถึงการ ผมใคร่ขออภัยให้เขาสักครั้งหนึ่งก่อนคุณจะขัดข้องหรือไม่ ก็ได้ ถ้าผลของการสอบสวนเป็นอย่างที่คุณเปรมคาดหมาย คุณกนกรัตน์พูดยิ้มออกมาหน่อยหนึ่ง ข้าพเจ้ากล่าวขอบคุณผู้จัดการ แล้วออกมายังห้องของข้าพเจ้า ทั้งสองคนกำลังหันหน้าซุบซิบกันอยู่ ณรงค์มีหน้าที่อะไรในบริษัทข้าพเจ้าถาม ส่งยาให้ร้านขายยาตามคำสั่งครับณรงค์ตอบ มีอาการนอบน้อมลงเล็กน้อย ณรงค์อายุเท่าไหร่23ครับ มีครอบครัวหรือยัง มีแล้วครับมีลูกหนึ่ง ชายหรือหญิง หญิงครับ แม่บ้านทำงานอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ทำครับเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน งานในกรุงเทพเวลานี้หายากข้าพเจ้าเปรย ครับผมทราบ คงหลายเดือนกว่าจะได้งานใหม่ ข้าพเจ้าทำเสียงในลำคอ ลูกอายุเท่าไหร่ข้าพเจ้าถาม6 เดือนครับเขาตอบ กำลังน่ารัก ข้าพเจ้าพูดด้วยความจริงใจ ณรงค์รักลูกและภรรยามากไม่ใช่หรือ ทำไมผู้ช่วยทราบครับเขาถาม ผู้จัดการบอกผม ท่านยังชมว่าณรงค์เป็นคนดีรักครอบครัว และรับผิดชอบงานในหน้าที่ดีเสมอมา ไม่เคยเกะกะเหลวไหล ท่านประหลาดใจว่า ทำไมวันนี้ ณรงค์จึงทำสิ่งที่ท่านไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลย ณรงค์ทำให้ท่านผิดหวังมาก เมื่อเห็นเขานิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจึงพูดต่อไปว่า เราสามีภรรยาเป็นผู้ใหญ่ อดอยากลำบากบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ลูกอายุ6 เดือนนี่สิ หากพ่อแม่ตกงานแกจะลำบากมาก ณรงค์เป็นคนรักลูกจะทนได้อย่างไร ข้าพเจ้าพูดไม่ทันจบ เห็นน้ำตาของณรงค์เริ่มออกมาคลอเต็มเบ้าตา และค่อยๆไหลซึมลงมาเป็นสายทางแก้มทั้งสอง สมควรล่ะมีหน้าที่อะไรในบริษัท ข้าพเจ้าเปลี่ยนไปถามสมควร ส่งหนังสือครับ หนังสืออะไร หนังสือติดต่อของบริษัทครับ สมควรมีครอบครัวแล้วหรือยัง ยังครับ แม้แต่คู่รักหรือ เขาอึกอักอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบ คู่รักมีแล้วครับ เขาคงรักเธอมาก ข้าพเจ้าลองเหวี่ยงแหดูและได้ผล สมควรตาวาวโรจน์ด้วยความปิติ ทำไมผู้ช่วยทราบครับ ข้าพเจ้าไม่ตอบ แต่กลับถามเขาว่า สมควรไม่ต้องการให้เธอเสียใจเพราะถูกไล่ออกมิใช่หรือ ถ้าเธอรู้ เธอคงเสียใจมากทีเดียวครับ และผมไม่ต้องการอย่างนั้นด้วย ถูกแล้วสมควรข้าพเจ้าพูด พวกเราทุกคนไม่ต้องการทำอะไร ให้คนที่เรารักต้องเสียใจและผิดหวัง นิ่งกันไปครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าจึงพูดต่อไปว่า ผมยังไม่ปลงใจเชื่อว่า การที่ณรงค์และสมควรทำกิริยาเยาะเย้ยคำพูดของผู้จัดการนั้น จะเป็นความริเริ่มนึกคิดของเธอทั้งสองเอง ผมยังไม่เชื่อจริงๆ ทำไมผู้ช่วยไม่เชื่อครับ อันนี้ผมอธิบายให้เธอทั้งสองฟังไม่ได้ข้าพเจ้าตอบและพูดต่อไปว่า หากมีอะไรอยู่เบื้องหลังขอให้พูดตามจริง ผมเชื่อว่าเธอทั้งสองคงหางานใหม่ทำได้หากออกจากที่นี่ แต่เมื่อไม่จำเป็นจริงๆแล้วจะให้ประวัติการทำงานเสียทำไม ทั้งสองหันไปสบตากันเหมือนจะปรึกษากันว่า ควรจะบอกความจริงดีหรือไม่ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายข้าพเจ้าพูด เมื่อทั้งสองยังเงียบอยู่ ความจริงจะต้องเปิดเผยออกมาเสมอไม่วันใดก็วันหนึ่ง ผมขอเตือนเธอทั้งสองในฐานะเพื่อนร่วมงานกันว่า ใครก็ตามที่ยุแย่ให้เราทำความเสียหายเป็นภัยแก่ตน เมื่อภัยมาถึงเราเข้าจริง ก็ไม่ออกมารับภัยนั้นผู้นั้นไม่ใช่มิตรเป็นเพียงคนขี้ขลาดที่คอยใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ ผมพูดได้เพียงเท่านี้ ถ้าทั้งสองไม่มีอะไรจะพูดก็ขอเชิญกลับได้ ไปรับเงินเดือนสุดท้ายที่ผู้จัดการ ทั้งสองอึกอักอยู่อีกครู่หนึ่งจึงว่า ถ้าผมบอกความจริงผู้ช่วยจะช่วยพวกผมได้ไหม ผมเชื่อว่าได้เพราะผมพูดกับผู้จัดการมาแล้ว ผู้ช่วยคิดถูกแล้วครับณรงค์พูด พวกผมไม่ได้ทำด้วยความริเริ่มนึกคิดของผมเอง แต่ทำเพราะมีคนขอร้องแกมบังคับให้ทำผมเป็นลูกน้องเขาและเป็นลูกหนี้เขาอีกด้วยจึงต้องทำ ใครณรงค์ข้าพเจ้าถาม คุณบุญเชิดกับคุณการดาครับ สองคนนี้เป็นอะไร เป็นหัวหน้าแผนกของผมหัวหน้าแผนกจัดส่งครับ ขอบใจมากณรงค์ข้าพเจ้าพูดอย่างจริงใจ เธอเป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่ข้าพเจ้าถามต่อไป200 บาทครับ200 บาทข้าพเจ้าทวนคำนานแล้วหรือ เดือนที่แล้วนี่เองครับ เอาละ ผมจะช่วยเธอตามสัญญา แต่ต้องสัญญาว่าเธอจะต้องไปขอโทษผู้จัดการและรับกับท่านว่า เธอทั้งสองทำไปด้วยรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่เฉพาะเจตนาของเธอเอง ตกลงครับทั้งสองรับพร้อมกัน ถ้าอย่างนั้นมาเราไปหาผู้จัดการพร้อมกัน พอข้าพเจ้าเปิดประตูนำทั้งสองคนเข้าไปก็ต้องประหลาดใจ เพราะเห็นคุณกนกรัตน์ยิ้มแป้นอยู่บนเก้าอี้หมุนของเธอ และพูดโดยที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้รายงานอะไรเลยว่า ดิฉันยกโทษให้ณรงค์และสมควรทั้งสองคนแล้ว ขอให้ทำงานต่อไปทั้งสองคนออกไปได้ เชิญคุณเปรมอยู่ก่อนสักครู่ คราวนี้ถึงคราวที่ข้าพเจ้าต้องงงบ้าง เธอเห็นดังนั้นจึงรีบพูดว่า ดิฉันได้ยินหมดแล้วที่คุณและเด็กสองคนนั้นพูดกัน ดิฉันขอบคุณคุณเปรมมาก ปลื้มใจที่เลือกคนไม่ผิดปลื้มใจจริงๆ เดี๋ยวต้องไปเลี้ยงต้อนรับและฉลองกันหน่อย ทำไมผู้จัดการจึงได้ยินครับข้าพเจ้าสงสัยเต็มที่ เพราะเป็นห้องแอร์สองห้องมีประตูกระจกกั้นกลาง โดยปกติจะได้ยินไม่ได้ คุณกนกรัตน์หัวเราะเบาๆก่อนพูดว่า คุณเปรมคงลืมปิดลำโพงเครื่องเสียง ที่ดิฉันแนะนำวิธีใช้ให้คุณดูแล้วก่อนลงไปประชุม คุณคงเปิดไว้ตั้งแต่ก่อนลงไปประชุม พอขึ้นมาก็พูดกันเลยโดยไม่ได้ปิด เมื่อดิฉันเปิดลำโพงทางนี้จึงได้ยินหมดทุกคำพูด จริงของเธอนี่คือความสะเพร่าของข้าพเจ้า แต่บังเอิญเป็นความสะเพร่าที่เกิดผลดีแก่ทุกคน ก่อนลงไปประชุม เธอได้แนะนำวิธีใช้เครื่องเสียงแก่ข้าพเจ้า เมื่อเธอกดออดต้องการจะพูดกับข้าพเจ้า จะมีเสียงออดดังเบาๆที่ผนังมุมโต๊ะของข้าพเจ้า และให้ข้าพเจ้าเปิดสวิตช์ลำโพงก็จะพูดกับเธอได้ทันที ส่วนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่โต๊ะข้าพเจ้านั้น มีไว้ติดต่อภายนอก เป็นบทเรียนชิ้นแรกเหมือนกันสำหรับข้าพเจ้า และต้องขอบคุณเธออย่างจริงใจ ในคำพูดของคุณเปรมมีหลายอย่างที่ดิฉันสงสัย เธอพูดหลังจากนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง อะไรครับ ทำไมคุณเปรมจึงไม่ปลงใจเชื่อว่า เด็กสองคนนี้ทำลงไปด้วยความคิดริเริ่มของเขาเอง สองคนนี้ยังเด็กเกินไปโดยอายุและเป็นผู้น้อยโดยหน้าที่การงาน ผมเชื่อว่า คนแบบนี้ไม่มีความริษยาต่อผู้ใหญ่ ซึ่งมีตำแหน่งฐานะสูงกว่าเขามาก เขาไม่เสียประโยชน์อะไรเลย ในการที่ใครจะมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ คนที่จะริษยากันจะต้องเป็นคนที่อยู่ระดับไล่เลี่ยกันและมีผลประโยชน์ขัดกัน หรือมีอาชีพเดียวกัน ซึ่งหากอีกฝ่ายหนึ่งดีเด่นขึ้นมา ผลประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องลดลงไป การที่ณรงค์บอกว่า เขาได้รับการยุยงส่งเสริมจากหัวหน้าแผนกจัดส่งและรองหัวหน้านั้น เป็นเรื่องที่สมเหตุและสมผลพอฟังได้ แต่ เราต้องคอยดูพฤติกรรมของคุณบุญเชิดและคุณการดาต่อไป ไม่ต้องคอยดูหรอกค่ะดิฉันรู้นิสัยเขามานานแล้ว คุณกนกรัฐพูดแต่ไม่รู้จะแก้อย่างไร และไม่รู้จะทำอย่างไร โดยเฉพาะคุณบุญเชิดนั้น ดิฉันช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ผมไม่เข้าใจครับ อยู่ต่อไปอีกหน่อยก็เข้าใจเองผู้จัดการพูดและหัวเราะ ผู้จัดการจะดำเนินการกับคุณบุญเชิดและคุณการดาอย่างไร เรื่องนี้ดิฉันจะดำเนินการเอง ขอโทษด้วยที่ยังไม่บอกเวลานี้ ไม่เป็นไรครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณกนกรัฐพูด ดิฉันแปลกใจว่า ทำไมคุณจึงพูดกับณรงค์ว่า ดิฉันบอกคุณว่าเขาเป็นคนรักลูกเมียและรับผิดชอบในหน้าที่ดีเสมอมา ไม่เคยเกะกะเหลวไหล ซึ่งความจริงเขาเป็นอย่างนั้น แต่ดิฉันไม่เคยได้พูดกับคุณเลย ผู้จัดการเห็นผมพูดผิดไปไหมครับ ไม่เลยดีมากทีเดียวคุณกนกรัฐตอบทันที ถ้าอย่างนั้นผมพออธิบายได้ข้าพเจ้าพูด ประการแรกที่ผมบอกว่า เขาไม่เคยเกะกะเหลวไหลนั้นเพราะผมเชื่อว่า คนเกะกะเหลวไหลไม่รับผิดชอบในหน้าที่นั้น จะไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการ จนถึงกับมอบหมายหน้าที่ส่งยาให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆตามคำสั่ง คนทำหน้าที่นี้จะต้องเป็นคนที่ผู้ใหญ่เลือกแล้วว่าเป็นคนไว้ใจได้ มีความรับผิดชอบพอควร และการพูดอย่างนี้ ทำให้เขาต้องรักษาเกียรติที่ผมได้ให้เขาไว้ แต่ผมยังรู้จักเขาน้อย ผมจึงต้องอ้างผู้จัดการไว้ทีหนึ่งก่อน ต่อไปก็ไม่จำเป็น เมื่อผมรู้จักเขามากขึ้น อย่างไรก็ตาม ผู้จัดการคงไว้ใจผมว่า ผมคงไม่อ้างอะไรพร่ำเพรื่อ หรือพูดในสิ่งอันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ผู้จัดการ ดิฉันไว้ใจคุณทุกอย่างคุณกนกรัฐพูด ในส่วนที่คุณพูดว่าเขาเป็นคนรักลูกรักเมีย ก็คงมีความประสงค์อย่างเดียวกัน ครับ ผู้ชายทุกคนย่อมภูมิใจในเกียรติอันนี้ หากเขารักษาไว้ได้จริง ก็เป็นการปิดกั้นทางเสื่อมเสียได้หลายทาง เพราะทำอะไรจะต้องคิดหน้าตรองหลังอย่างรอบคอบ เพื่อมิให้ลูกเมียลำบาก